สวัสดีค่ะ พบกับครูวิชุดาน้อยนวลนะคะ สอนคณิตศาสตร์เพิ่มเติมระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้า วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องเวกเตอร์ค่ะ ปริมาณสเกลาร์และปริมาณเวกเตอร์ค่ะ ในชีวิตประจำวันนะคะ เราจะพบปริมาณอยู่สองปริมาณนะคะ ปริมาณแรกคือปริมาณสเกลาร์คือปริมาณที่มีขนาดเพียงอย่างเดียวนะคะ อย่างที่สองคือปริมาณเวกเตอร์นะคะ คือปริมาณที่มีทั้งขนาดและทิศทาง เราอาจเรียกปริมาณเวกเตอร์สั้นๆว่าเวกเตอร์ก็ได้ค่ะ ตัวอย่างนะคะ เราเดินไปทางทิศเหนือ สามร้อย เมตร แบบนี้ถือว่าเป็นปริมาณเวกเตอร์ค่ะ โดยการอ่านและการเขียนเวกเตอร์นะคะ จะอ่านจากจุดเริ่มต้นไปยังจุดสิ้นสุด ไม่สามารถสลับที่ได้นะคะ เช่นเวกเตอร์ เอ บี มีจุดเริ่มต้นจาก A และสิ้นสุดที่ B ค่ะ ต่อไปนะคะ ทิศทางของเวกเตอร์ค่ะ ทิศทางของเวกเตอร์คือเวกเตอร์ที่มีทิศทางเดียวกัน และเวกเตอร์ที่มีทิศทางตรงกันข้ามนะคะ จากภาพทางด้านซ้ายมือและทางด้านขวามือตามลำดับนะคะ แต่นอกเหนือจากนี้นะคะ อาจจะมีเวกเตอร์ที่ไม่เหมือนกันนะคะ ไม่ขนานกัน แต่อาจจะตั้งฉากหรืออาจไม่มีทิศทางที่เกี่ยวข้องกันเลยก็ได้ค่ะ สาม นะคะ สมบัติของเวกเตอร์ สมบัติที่สำคัญสำคัญของเวกเตอร์นะคะ สมบัติแรกคือสมบัติของการขนานกัน เวกเตอร์ u และเวกเตอร์ v ขนานกันก็ต่อเมื่อเวกเตอร์ทั้งสองมีทิศทางเดียวกัน หรือทิศทางตรงกันข้าม เราจะเขียนแทนด้วยเวกเตอร์ u ขนานกับเวกเตอร์ v ค่ะ สมบัติการเท่ากันค่ะ เวกเตอร์ u และเวกเตอร์ v เท่ากันก็ต่อเมื่อเวกเตอร์ทั้งสองมีขนาดและทิศทางเดียวกัน เขียนแทนด้วยเวกเตอร์ u เท่ากับเวกเตอร์ v ค่ะ สมบัติการนิเสธค่ะ นิเสธของเวกเตอร์ u คือเวกเตอร์ที่มีขนาดเท่ากับเวกเตอร์ u แต่ทิศทางตรงกันข้ามกับทิศทางของเวกเตอร์ u นั่นเอง เราสามารถเขียนได้ว่าเป็นลบของเวกเตอร์ u ค่ะ จากนั้นมาดูตัวอย่างกันนะคะ ถ้าให้เส้นสีดำนะคะ แทนเวกเตอร์ u ค่ะ เส้นสีเขียวแทนเวกเตอร์ v นะคะ และเส้นสีชมพูแทนเวกเตอร์ t ค่ะ ถ้านักเรียนสังเกตจากขนาดและทิศทางของเวกเตอร์นะคะ จะได้ว่าเวกเตอร์ u กับเวกเตอร์ v นะคะ มีทิศทางที่เหมือนกันและมีขนาดเท่ากัน เราจึงสรุปได้ว่าเวกเตอร์ u เท่ากับเวกเตอร์ v ค่ะ แต่เวกเตอร์ u กับเวกเตอร์ t นั้นนะคะ มีขนาดเท่ากันก็จริงค่ะ แต่มีทิศทางตรงกันข้าม จึงสรุปได้ว่าเวกเตอร์ u เท่ากับนิเสธของเวกเตอร์ t ค่ะ และถ้าพูดถึงการขนานกันนะคะ เราจะได้ว่าเวกเตอร์ u ขนานกับเวกเตอร์ v ในทิศทางเดียวกัน ส่วนเวกเตอร์ u ก็ขนานกับเวกเตอร์ t เช่นเดียวกันค่ะ แต่มีทิศทางตรงกันข้ามนั่นเอง มาดูการบวกเวกเตอร์กันนะคะ เวกเตอร์สองเวกเตอร์จะสามารถบวกลบกันได้ยังไงนะคะ นักเรียนสังเกตนะคะ ผลบวกของเวกเตอร์ u กับเวกเตอร์ v นั้นนะคะ กระทำได้โดยการนำจุดเริ่มต้นของเวกเตอร์ v นะคะ มาต่อกับจุดสิ้นสุดของเวกเตอร์ u ค่ะ สังเกตจากภาพนะคะ จากนั้นเขียนเวกเตอร์ผลลัพธ์ที่มีจุดเริ่มต้นอยู่ที่จุดเริ่มต้นของเวกเตอร์ u ค่ะ และจุดสิ้นสุดอยู่ที่จุดสิ้นสุดของเวกเตอร์ v ดังรูปค่ะ ส่วนการลบเวกเตอร์นั้นนะคะ เราสามารถดำเนินการลบเวกเตอร์ได้สองวิธีค่ะ มาดูวิธีที่หนึ่งกันค่ะ นำจุดเริ่มต้นของเวกเตอร์ v นะคะ มาต่อกับจุดเริ่มต้นของเวกเตอร์ u ค่ะ สังเกตนะคะ จากนั้นเขียนเวกเตอร์ที่มีจุดเริ่มต้นอยู่ที่จุดสิ้นสุดของเวกเตอร์ v และจุดสิ้นสุดอยู่ที่จุดสิ้นสุดของเวกเตอร์ u จะได้เวกเตอร์ผลลบของเวกเตอร์ u และ v หรือลากจากจุดสิ้นสุดของตัวลบมาที่จุดสิ้นสุดของตัวตั้งก็ได้ค่ะ แบบนี้นะคะตามภาพ วิธีที่สองค่ะ การลบเวกเตอร์วิธีที่สอง เราจะนำเวกเตอร์ที่ต้องการลบนะคะ มาหานิเสธของเวกเตอร์ก่อนนะคะ ง่ายๆเลย แล้วใช้หลักการบวกเวกเตอร์เข้าไปช่วยนั่นเองค่ะ เช่น ถ้าต้องการให้เวกเตอร์ u ลบเวกเตอร์ v เราก็จะได้เป็นเวกเตอร์ u บวกด้วยนิเสธของเวกเตอร์ v ดังรูปค่ะ ทำเวกเตอร์ v ก่อนนะคะ จากนั้นเอาเวกเตอร์ u บวกกับนิเสธของเวกเตอร์ v ดังรูป การคูณเวกเตอร์ด้วยสเกลาร์นะคะ เป็นหัวข้อสุดท้ายนะคะ เรายังพอจำกันได้ใช่ไหมคะว่าปริมาณสเกลาร์คือปริมาณอะไร ปริมาณสเกลาร์คือปริมาณที่มีแต่ขนาด เช่น สาม ลบ ห้า ซึ่งก็คือตัวเลขหรือค่าคงตัวนั่นเองค่ะ ถ้าเราให้ค่าคงตัวนั้นแทนด้วย a และนำไปคูณกับเวกเตอร์ใดๆนะคะ ถ้าค่าคงตัวหรือ a นั้นมีค่ามากกว่าศูนย์ เราจะพบว่าเวกเตอร์ของเราจะมีขนาดเพิ่มขึ้นเป็น a เท่าของขนาดเดิม และมีทิศทางเดียวกับเวกเตอร์เดิมค่ะ แต่ถ้าค่าคงตัวหรือ a นั้นมีค่าน้อยกว่าศูนย์ เราจะพบว่าเวกเตอร์นะคะที่ปรากฏของเราใหม่นะคะ จะมีขนาดเพิ่มขึ้นเป็น a เท่าของขนาดของเวกเตอร์เดิม แต่มีทิศทางตรงกันข้าม สังเกตตัวอย่างนะคะ เวกเตอร์ u นะคะ แต่ถ้าเราต้องการ สาม เท่าของเวกเตอร์ u นะคะ มีขนาดเพิ่มขึ้น สาม เท่านะคะ มีทิศทางเดียวกันกับเวกเตอร์ u นั่นเอง อีกภาพหนึ่งค่ะ เวกเตอร์ u นะคะ เราต้องการลบสองของเวกเตอร์ u นะคะ ขนาดจะเป็น สอง เท่าของเวกเตอร์ u ก็จริง แต่ว่ามีทิศทางตรงกันข้ามนั่นเองค่ะ ค่ะ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องเวกเตอร์ นักเรียนอย่าลืมหมั่นทบทวนบทเรียนนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ